ผมใส่เลย
คอเลย
ทัดหูเลย
เออถ้ารู้แน่ดี
พี่เอาปิดตาเนี่ยปิดตาคาสิโน ของไทย ปิดตาคาสิโน
เป็นเป็นปากกาจีจีเอ็น
ตกใจเลย
ตารอไปลงเว็บเล่นๆดู
นานแล้ว
ศิลปะเขาแกะสวยนะเขาทำมาแค่ สี่สิบปลาย
เออ
ลองไปเล่นดูเอา แล้วแต่พี่
เรื่องแค่นี้
นี่ติดมาถวาย
ที่ยากนะ เหมือน
ทางหลังทางกงข้างล่างนู่นครับ
นะ
นู่นข้างล่างเออมีทางกงข้างล่างนะ
เหมือนแก่ก็ขาเหมือน
พี่มีอะไรให้ผมนะ
อันนี้ทำเหลืองไง
มีอะไรอ่ะผมติดมาแต่ งานส่งน้ำเนี่ยแหละ
นะแล้ว
อันนี้ทองเหลืองเนี่ย
มีแพงไหม
มีลูกสาว
พระสำนึก
ก็ยุ่งสูงเกิน
กงเดี๋ยวเอาแบบเล่นบาคาร่าได้นะเล่นไพ่ได้
อะไร
เล่นไพ่อะ
เป็นแบบยา การด้าน
เออ
เออพระไม่เกี่ยวกันมันนั้นไม่ได้
เออ
ขอไม่ได้ มีเจ๊แหม่มคนเดียวขอพระ
หายุ่งสูงเกินปัญหา